สมบัติ ตุ้มตาม เก็บเลยนะเก็บของทั้งหมดเลยเก็บเอง กุฏิใดเอาอะไรไปใช้เก็บอันนั้น กุฏิไหนกางเต็นท์ก็เก็บเต็นท์เด้อ กุฏิไหน หามเตียงก็เก็บเตียง กุฏิไหนตอนนี้ คุณแม่ที่ยังก่อน คุณแม่ศรีจันทร์อายุวัฒน์ต่อยอดอีก40 บาทไม่เอาเส้นใส่กระตาเลย เส้นตะกร้าคนละตะกร้าคนละ คุณแม่ศรีจันทร์อายุวัฒน์อีก40 บาท นะ
รถไปดูไหม
ยัง โอ้มี
ใส่รองเท้าได้ไหม
ใส่ได้เลยมันร้อน
อีกการไว้ได้หมดเลย การไว้
ใช่เหรอ
ถ้ามีการหมด
ไม่ใส่ดีกว่า
มันร้อนนะ
ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก มันไม่ใช่ไอ้นั่น มันไม่ใช่กระเบื้อง
เตรียมถุงดำมาแล้วถุงดำมาแล้วเอาเสียงอย่างถุงดำเลย ถุงดำมาแล้วถุงดำอยู่นะ
ไม่มีอะไรนี่ลูก
อีกไม่นานก็จะ
ฝั่งนี้ไม่มีอะไร
เออไม่มีอะไร
ปิดต่อยอดแล้วนะญาติโยมเลิก
ลง
ถ้ายินเสียงนี้แล้วก็กรุณา มาต่อยอดด้วย นะถ้าท่านไม่มาจะถือว่าสละสิทธิ์ แล้วก็ปิด จะปิดการรับต่อยอด ในอีกไม่กี่นาที ต่อไปนี้
แบงค์มาหมดเลยค่ะ
เอากองให้กัน
เอากองเข้า
ฉายาวัดอาจารย์ที่ผมหนังสือ
กองหนาหรือกองหลัง
อาจารย์
ขอญาติโยมจงตั้งใจอวยพร อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลัง
เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนปี
อ๋อ ท่านเซียมซีให้เหรอ
เหมือนว่าเลข7จะออกบ่อยนะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว เอา ตั้งเหรียญก็ได้มันประโยชน์ค่ะ แล้วมันจะหมุนของ
ฝั่งนี้อ่ะป้าอ้อนี่ไงฝั่งนี้มีค่ะ แม่นห้องมา <laughs>
มันสั่น
สูงเท่าไหร่ สูงกี่เท่าไหร่
แม่ก็ได้ขึ้นแค่แม่ว่าตั้ง ก็กล้า ขึ้นก็ว่าจากมึงมาดูแล้ว จะเริ่มแล้วนะ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เชิญเสี่ยงเซียมซี
จีโอ๊ต ขอบข้าวอ่ะ
ได้เลขที่หนึ่ง
เอาหมายเลข13พี่โอ๊ตหยิบเลย
อ๋อ13อ๋อ13
ดูสิของแปลคืออะไร เลขเอ๊ะก็ไม่หมด
ใส่แว่นอ่าน